นี่ครับอยู่กับพี่อ้อยครับ อันนี้เป็นบ่อไม่เราไม่ได้เลี้ยงปลานะเลี้ยงหอยขม
เป็นมีปลาด้วยค่ะ อันนี้คือเป็นบ่อธรรมชาติที่มันมีอยู่ในบ้านเราอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ เลี้ยงสัตว์น้ำได้หลายชนิด
ใช่ มีปลาหลายชนิดเลยค่ะ ที่อยู่ในนี้นะคะ แล้วก็มีหอยขมด้วยนะคะ
ครับ
นี่อ่ะลองดูโชว์หอยขมก่อนนะคะ หอยขมนี่วิธีการเลี้ยงของเขาอันนี้เลี้ยงในบ่อธรรมชาตินะคะ
อ๋อ
ไม่ต้องให้อาหารเพิ่มก็ได้นะคะ เราปล่อยแบบนี้เลย เราใส่ทางมะพร้าวลงไปนะคะ ไอ้ทางมะพร้าวเนี่ยถ้าเราเอา
เดี๋ยวดึงนิดหน่อยดูชัดๆซูมหน่อย
โอเค นี
นี่ค่รับ
นะคะ
อ๋อ นี่
อันนี้คือเลี้ยงธรรมชาติเลยไม่ได้แบบว่า
อ๋อแต่ต้องรอให้มันโตกว่านี้นะถึงจะกินได้
ใช่ใช่ต้องให้มันโตกว่านี้ค่ะอันนี้ก็ใส่ทางมะพร้าวไว้รอบๆบ่อได้เลย
อ๋อภาษากลางเขาเรียกอะไรหอยจุ๊บเหรอ
หอย หอยขมก็ได้เนาะหอยขมหอยจุ๊บก็ได้ค่ะ
หอยขมนี่เลยนะ เรียกหอยขมนะ แต่คนใต้จะนิยมเรียกหอยขม
จริง ใช่คนใต้เรียกหอยขมค่ะ แล้วก็
อ๋อ
จริงๆแล้ววิธีการเลี้ยงของเขามันจะมีสองแบบคือเลี้ยงแบบบ่อธรรมชาติอย่างนี้ไม่ต้องให้อาหารเลยก็ได้ หรือว่าเลี้ยงแบบบ่อซีเมนต์เลี้ยงแบบบ่อซีเมนต์ก็ได้นะคะ
อ๋อ
ถ้าเป็นบ่อซีเมนต์อ่ะเราก็จะต้องหมักบ่อไว้ก่อนอย่างน้อย3 เดือนเนาะเพื่อให้ปูนมันออกหมด แล้วก็ใส่ดินเหนียวดินร่วนนะคะปนกันปูพื้นนะ แล้วก็ใส่น้ำอาจจะมีจอกมีแหนก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่หอยขมลงไปนะคะ
อืม
ให้มันเลี้ยงโตแบบธรรมชาติให้อาหารบ้าง แต่ว่าอย่าให้อาหาร
อืม
ไม่ต้องให้อาหารเยอะก็ได้
อันนี้ก่อนเรานำมาเลี้ยงมันก็มีอยู่ธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหมหอย
เลี้ยงง่ายที่สุดแล้ว ใช่ค่ะ ในนี้มีธรรมชาติอยู่แล้ว
แต่เรามาปล่อยเพิ่มบ้าง
แล้วก็เพิ่ง มาปล่อยเพิ่มบ้างใช่ค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่ไปหาซื้อจากไหนครับเวลาคนจะเลี้ยงเนี่ย
แล้วก็ อ๋อเวลาคนจะเลี้ยงก็อันนี้พอดีของอ้อยเนี่ย ไปได้ของโครงการกศนมานะคะของปากพนัง
อ๋อเราสามารถติดต่อพวก โครงการอะไรได้นะของแต่ละพื้นที่มันจะมีอยู่
ใช่ใช่ตามโครง ใช่แต่ละพื้นที่มี หรือเราจะเอาหอยขมที่เขาตามบ่อเลี้ยงอะค่ะแล้วเราใช่ตามชาวบ้านเราไปซื้อมาไม่ต้องไปตัดตูดมันนะไม่ต้องไปขลิบมันนะคะแล้วก็เอามาปล่อยนะคะ
ตามชาวบ้านก็ได้ติดต่อ อ่า
แล้วก็มันก็เจริญเติบโตเร็วมากเลย ก็ใช้เป็นทางมะพร้าวนี่แหละให้มันเกาะนะคะ
อ๋อนี่ครับ
อย่างนี้นะคะ ใช่ก็เลี้ยงไว้กินบ้างแล้วก็ขาย
นี่ก็บ่อขนาดเท่าไหร่เนี่ยบ่อธรรมชาติครับ
บ่ออันนี้เอ๊ะอันนี้พี่ก็ไม่รู้นะก็กว้างมากเลยแล้วแต่เลยนะคะ บางทีมันก็เป็นบ่อกว้างบ่อแคบแล้วแต่เลี้ยงได้หมด
แต่ค่อนข้างลึกเนาะดูแล้ว แล้วปลาที่เราเลี้ยงมีไหม
ปลาในนี้มีปลานิลค่ะแต่บ่อมันลึกมันเอายากก็เลยปล่อยเป็นธรรมชาติไปเลยค่ะไม่ค่อยได้
อ๋อปลานิล อันนี้เราไม่ได้เลี้ยงขายเลี้ยงไว้ส่วนตัวไว้กินนะ
ใช่ใช่เอาไว้กินค่ะยึดเศรษฐกิจพอเพียง <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋ออนาคตถ้าไปได้ดีอาจจะขายเนาะ
มีแหล่งรับซื้อนะคะ พวกปลาพวกหอยเนี่ยก็จะมีคนรับซื้อใช่ค่ะ
อ๋อนี่ครับมันจะเกาะตามทางมะพร้าวนะ
อืมใช่
นี่ครับมัน
นี่แหละอยู่บ้านเรา อยู่บ้านเราก็ใช้ชีวิตแบบธรรมชาติ
อ๋อแล้วหอยขมนี่ประมาณกี่เดือนถึงจะเริ่มมาทำกินได้แล้ว
สบายสบาย อ๋อ อันนี้มันจริงๆมันจับกินได้เรื่อยๆนะ แต่ถ้าเราเลี้ยงครั้งแรกๆก็2-3 เดือนเนาะ
อืมเพราะ
แต่เราก็เลือกขนาดไง
อืม แต่
พอเรารื้อทางมะพร้าวมาเราก็เอาแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวเล็กเราก็ให้มันอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ คือมันมีทั้งเก่าทั้งใหม่นะผสมกันบางตัวก็
ใช่ค่ะใช่ค่ะกินเร็วมาก
กินได้แล้ว
ใช่ ขยายพันธุ์เร็วมากเลยค่ะ
นี่ครับ
อืม
หอยขมบ่อเล็กๆ
บ่อเล็กๆครับ
ขอบคุณพี่อ้อยมากครับ